ปรัชญาสโตอิกกับคำแนะนำเรื่องการใช้ชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความเคร่งเครียด และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เคยมีปรัชญาโบราณสำนักหนึ่งที่มอบภูมิปัญญาอันลึกซึ้งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้เรา พวกเขาคือพวกสโตอิก ผู้สอนให้เราค้นพบความสุขและความสงบที่แท้จริงจากภายใน ปรัชญาสโตอิกก่อตั้งขึ้นในกรีกโบราณเมื่อกว่า 2,300 ปีก่อน และมีนักคิดคนสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็น zeno ผู้ก่อตั้ง เซเนกา นักปราชญ์และนักการเมือง หรือมาคุส ออเรลิอุส จักรพรรดิโรมันผู้ยิ่งใหญ่ หัวใจสำคัญของสโตอิกคือการทำความเข้าใจหลักการที่ว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ สิ่งที่เราควบคุมได้มีเพียง ความคิด การตัดสินใจและการกระทำของเราเอง ส่วนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น เหตุการณ์ภายนอก คำพูดของผู้อื่น หรือแม้แต่อารมณ์ของคนอื่น เราควรยอมรับมันและปล่อยวาง ลองนึกภาพวงกลมสองวง วงในคือสิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด เช่น ความคิด ทัศนคติ ความพยายาม ส่วนวงนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น อากาศ การจราจร หรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ พวกสโตอิกสอนเราว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราไปกังวล หรือพยายามควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การที่เรายอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราคลายความกังวล และมีอิสรภาพทางใจ หรือ inner freedom มากขึ้น พวกเขายังเน้นย้ำถึงคุณธรรม 4 ประการที่เป็นเสาหลักของชีวิตที่ดี 1. คือปัญญา ความสามารถในการแยกแยะถูกผิด และเข้าใจโลกตามความเป็นจริง 2. คือ ความกล้าหาญ การเผชิญหน้ากับความกลัวและความยากลำบากอย่างไม่ย่อท้อ 3. คือ ความยุติธรรม การปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเป็นธรรมและมีเมตตา และ 4. คือ ความพอประมาณ การควบคุมความต้องการและอารมณ์ของตนเอง แล้วภูมิปัญญาของสโตอิกเกี่ยวข้องอย่างไรกับคำแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตล่ะ นั่นคือ แทนที่จะหงุดหงิดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราอาจใช้เวลานี้หายใจลึกๆ แล้วจัดการเพียงสิ่งที่เราควบคุมได้ เราไม่สามารถควบคุมความคิดเห็นของผู้อื่น แต่อย่างไรก็ตาม เราสามารถควบคุมการตีความและการตอบสนองของเราได้ เช่น การเลือกที่จะเรียนรู้จากคำวิจารณ์ หรือปล่อยผ่านมันไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการกระทำของเรา คือสิ่งที่ส่งเสริมการกระทำของเรา The impediment to action advances action. Marcus Aurelius ได้กล่าวไว้เช่นนั้น พวกสโตอิกสอนให้เรามองอุปสรรคเป็นโอกาสในการฝึกฝนความกล้าหาญและความอดทนอยู่เสมอ เซเนกายังกล่าวอีกว่า เราได้รับความทุกข์จากจินตนาการบ่อยกว่าความเป็นจริง We suffer more often in imagination than in reality. การฝึกฝนจิตใจให้มองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมุ่งเน้นพลังงานไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ จะช่วยให้เรามีความสงบภายใน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัวก็ตาม สำหรับพวกสโตอิกแล้ว ชีวิตที่ดีหรือยูไดโมเนีย คือการมีชีวิตที่สอดคล้องกับเหตุผลและธรรมชาติ ไม่ใช่การแสวงหาความสุขสบายภายนอก การเรียนรู้จากภูมิปัญญาของสโตอิกจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับชีวิตด้วยความสงบ มีเหตุผล และสามารถยืนหยัดได้มั่นคง ไม่ว่าจะเจอพายุใดในชีวิตก็ตาม